เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวกานต์พิชชาทองคำ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้องานวิจัยเรื่อง ชนิดของไบโอชาและปัจจัยที่เหมาะสมต่อการผลิตปุ๋ยชะลอการปลดปล่อยไนโตรเจน และช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ปัจจุบันเกษตรกรมีการใช้ปุ๋ยเคมีกันอย่างแพร่หลายนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเกษตรกรให้ปุ๋ยเคมีในปริมาณที่มาก และพืชไม่สามารถใช้ได้ทันจนกว่าที่ปุ๋ยเนี่ยจะสูญเสียไปนะคะทำให้เกษตรกรในระยะเวลาต่อมาจะต้องมีการใส่ปุ๋ยเพิ่มในขณะที่ทำการเกษตรนะคะ ก็อาจจะเป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิตและยังเป็นการส่งส่งผลทำให้เกิดสารเคมีตกค้างนะคะ ปุ๋ยเคมีตกค้างอยู่ในดินนะคะ แนวทางที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้นะคะ ก็คือการพัฒนาปุ๋ยชะลอการปลดปล่อยธาตุอาหารนะคะ จากไบโอชาที่จะช่วยทำให้ พืชสามารถใช้ธาตุอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะคะ หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบคุณลักษณะของโครงสร้างพื้นผิวของไบโอชาที่ได้จากพืช ห้า ชนิดได้แก่ยูคาลิปตัส ยางพารา มะขาม ยางนา และมะค่าแต้ค่ะ สอง เพื่อเปรียบเทียบปริมาณไนโตรเจนที่ถูกปลดปล่อยในช่วงระยะเวลาต่างๆ ระหว่างปุ๋ยไบโอชานะคะ ที่ได้รับและไม่ได้รับการเคลือบผิวด้วยโซเดียมอัลจิเนตค่ะ เปรียบเทียบกับปุ๋ยยูเรียสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ค่ะ สาม เพื่อศึกษาผลของปุ๋ยในรูปแบบต่างๆ ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นกล้าข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ วิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ แบ่งออกเป็น สาม ตอนด้วยกันค่ะ หนึ่ง คือการศึกษาพื้นที่ผิวต่อกรัมของถ่านไม้ไบโอชา ด้วยการถ่ายภาพด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราดค่ะ และวิเคราะห์พื้นที่ผิวต่อกรัมของถ่านไม้ไบโอชาด้วยวิธี บี อี ที ค่ะ สอง การวัดปริมาณไนโตรเจนที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากปุ๋ยไบโอชาที่ได้รับและไม่ได้รับการเคลือบด้วยโซเดียมอัลจิเนต โดยวิธีการกลั่นและไตรเตตหรือ J-Dow Method ค่ะ สาม การศึกษาผลของการให้ปุ๋ยไบโอชาที่ได้รับและไม่ได้รับการเคลือบด้วยโซเดียมอัลจิเนตต่อการเจริญเติบโตของต้นกล้าข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ อันนี้จะเป็นการวิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ โดยเราจะแบ่งการทดลองออกเป็น สี่ กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มที่หนึ่งจะเป็นกลุ่มของต้นข้าวที่ได้รับปุ๋ยไนโตรเจนค่ะ กลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มของต้นข้าวที่ได้รับปุ๋ยไบโอชาค่ะ กลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มของต้นข้าวที่ได้รับปุ๋ยไบโอชาที่ได้รับการเคลือบด้วยโซเดียมอัลจิเนตค่ะ สี่จะเป็นชุดควบคุมที่ต้นข้าวจะไม่ได้รับปุ๋ยไนโตรเจนค่ะ ตัวนี้ โดยเราจะทำการทดลองเป็น สาม ซ้ำนะคะ แล้วก็เก็บผลการทดลองเป็นเวลา สอง สัปดาห์วัดการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะคะ โดยการวัดความสูง ชั่งน้ำหนักสด น้ำหนักแห้งค่ะ จากผลการวิจัยนะคะ พบว่าการศึกษาพื้นที่ผิวต่อกรัมของถ่านไม้ไบโอชานะคะ ชนิดที่มีจำนวนรูพรุนเฉลี่ยสูงที่สุดก็คือถ่านไม้ยูคาลิปตัสนะคะ และถ่านไม้ยูคาลิปตัสมีพื้นที่ผิวต่อกรัมเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสองสี่ ตารางเมตรต่อกรัมนะคะ และจากการวัดปริมาณไนโตรเจนที่ถูกปลดปล่อยออกมาหลังจากนำปุ๋ย สาม ชนิดนะคะ โดยเราวัดในระยะเวลาวันที่ หนึ่ง และวันที่ สิบห้า พบว่าปุ๋ยยูเรียจะมีการปลดปล่อยธาตุอาหารไนโตรเจนมากที่สุดนะคะ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ และวันที่ สิบห้า เท่ากับ สองจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่ปุ๋ยที่ได้รับการเคลือบนะคะ จะมีการปลดปล่อยไนโตรเจนออกมาในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่สุดค่ะ นี่จะเป็นภาพของโครงสร้างพื้นผิวหน้าตัดของถ่านไม้ไบโอชาทั้งหมด ห้า ชนิดนะคะ ชนิดที่มีพื้นที่ผิวต่อกรัมมากที่สุดก็คือถ่านไม้ยูคาลิปตัสค่ะ สรุปและอธิบายผลนะคะ จากการศึกษาคุณลักษณะของโครงสร้างพื้นผิวของไบโอชา พบว่าไบโอชาจากไม้ยูคาลิปตัสนะคะ มีจำนวนรูพรุนต่อตารางไมโครเมตรนะคะ เฉลี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ และมีพื้นที่ผิวจำเพาะนะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสองสี่ ตารางเมตรต่อกรัมนะคะ ส่งผลให้เมื่อนำปุ๋ยไบโอชาจากยูคาลิปตัสนะคะ ที่ได้รับการเคลือบด้วยโซเดียมอัลจิเนตนะคะ นำไปใช้ในการปลูกข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ พบว่าสามารถเพิ่มน้ำหนักสดและน้ำหนักแห้งให้กับต้นต้นกล้าของข้าวได้มากที่สุดนะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เก้า และ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ กรัมค่ะ ก็จะพบว่านะคะ การที่เราใช้ปุ๋ยไบโอชานะคะ ทำให้ปุ๋ยเนี่ยมีการปลดปล่อยไนโตรเจนออกมาได้อย่างช้าๆนะคะ ทำให้ต้นข้าวเนี่ยสามารถนำไนโตรเจนนะคะ ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะ และไบโอชาที่ได้รับการเคลือบนะคะ ที่ผลิตจากไม้ยูคาลิปตัสนะคะ มีคุณสมบัติในการกักเก็บธาตุอาหารได้ดีที่สุดค่ะ และสามารถนำมาพัฒนาเป็นปุ๋ย เพื่อนำมาผลิตเป็นปุ๋ยชะลอการปลดปล่อยธาตุอาหารได้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ